คืนนี้ มีเรื่องผีมาเล่า เรื่องราวในวันนี้ จะเป็นเรื่องราวของรุ่นพี่ ที่พานักเรียนไปเข้าค่ายที่ค่ายลูกเสือแห่งหนึ่ง โดยในวันนั้น หลังจากที่แต่ละโรงเรียนพานักเรียนมารวมตัวกันที่ค่ายแล้ว ครูฝึกก็ได้ให้นักเรียนเก็บสัมภาระต่างๆไปไว้ในเต็นท์ของตัวเอง แล้วมานั่งรวมตัวกันในห้องประชุมและก็ดำเนินกิจกรรมต่างๆไปตามปกติ จนถึงเวลาค่ำ ก็ปล่อยให้นักเรียนไปอาบน้ำแล้วเข้าพักในเต็นท์ของตัวเอง แล้วรุ่นพี่กับคนอื่นๆนั้น ก็ได้มาประชุมวางแผนกิจกรรมกันว่าในวันพรุ่งนี้นั้น กิจกรรมจะมีอะไรบ้างและจะดำเนินการไปยังไง ก็ได้ประชุมหารือกันจนค่อนข้างจะดึกประมาณ สองถึงสาม ทุ่มได้ รุ่นพี่เล่าว่าที่ค่ายลูกเสือนั้นยุงเยอะมาก และรอบๆก็เป็นป่าแต่ก็ยังดีที่ยังมีไฟให้พอได้เปิดพัดลมไล่ยุงได้ หลังจากพูดคุยกันเสร็จแล้ว รุ่นพี่ก็ไปหยิบเอาเสื้อผ้าและผ้าเช็ดตัวในกระเป๋าเพื่อไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดเตรียมพักผ่อน พอแกเดินมาที่ห้องน้ำ บรรยากาศห้องน้ำนั้น ดูเงียบมาก ไม่ใช่เงียบแบบสงบนะครับแต่เป็นเงียบแบบวังเวงมาก แต่ดีที่ห้องน้ำนั้นค่อนข้างจะกว้างหน่อย เพราะเป็นห้องอาบน้ำที่อาบน้ำได้หลายคน ส่วนการอาบน้ำนั้น ใช้แบบขันตักอาบเพราะไม่มีฝักบัวแต่เป็นการก่อที่เก็บน้ำขึ้นมาเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็เอาน้ำใส่ลงไป แล้วมีขันไว้ให้ตักอาบรุ่นพี่แกเล่าว่า กำลังจะหยิบขันมาตักน้ำแต่อยู่ดีๆนั้นก็มีเสียงตุ๊กแกร้องขึ้นมาเฉยๆตรงมุมห้อง จนทำให้แกตกใจมากจนขันหลุดมือเลย ตุ๊กแกตัวนั้นเกาะอยู่ที่มุมห้องอาบน้ำ และก็ร้องไม่หยุดด้วย แต่แกก็ตกใจแค่เสียงตุ๊กแกตอนแรกเพราะบรรยากาศค่อนข้างเงียบอยู่ดีๆก็ร้องสวนขึ้นมา แต่แกก็ไม่ได้เป็นคนกลัวตุ๊กแกนะครับ แกก็หยิบขันน้ำขึ้นมาตักอาบต่อแต่จังหวะที่แกกำลังสระผมอยู่นั้น โดยปกติแล้ว คนสระผมก็จะหลับตาเพื่อไม่ให้น้ำแชมพูเข้าตาอยู่แล้ว แต่ในจังหวะที่แกกำลังหลับตา แล้วเอามือสระผมอยู่นั้น แกบอกว่ารู้สึกเหมือนมีมือใครสักคน เอามาจับที่ผมของแก แล้วตอนแกกำลังเอามือเกาศีรษะเพื่อสระผมอยู่นั้น มือแกก็เหมือนไปสัมผัสมือของใครสักคนเข้า จนทำให้แกตกใจมาก แกจึงจะหยิบเอาขันตักน้ำมาล้างแชมพู แต่พยายามคว้าขันที่วางไว้ขอบปูนที่เป็นอ่างใส่น้ำ ก็คว้าไม่เจอสักที ถ้าเราเคยดูหนังผีที่มีฉากสระผมแบบนี้ ก็คงจะพอนึกภาพกันออกนะครับ แชมพูก็ไหลเข้าตาแกจนแสบไปหมด แล้วตุ๊กแกก็ร้องขึ้นมาอีกรอบ แกจึงเอามือมาวิดเอาน้ำในอ่างขึ้นมา แล้วเอามาล้างที่หน้า ให้พอลืมตามองหาขันมาล้างผมได้ แต่ขันน้ำนั้นกลับไปวางอยู่อีกฟาก ทั้งๆที่แกยังไม่ได้ขยับตัวไปจากตรงนั้นเลยนะครับ แต่ในตอนนั้น แกก็เอื้อมมือไปคว้าเอาขัน แล้วตักเอาน้ำมาล้างที่ผม พอล้างแชมพูออกหมดแล้วนั้น แกมองไปที่มุมห้อง ตุ๊กแกตัวนั้นก็หายไปแล้วด้วย แกจึงเดินออกมาจากห้องน้ำ แต่ในใจก็ยังติดใจว่า ขันไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง พอแกแต่งตัวเสร็จแล้ว ก็จะนอนพักเพื่อเตรียมตัวลุยกิจกรรมกับเด็กๆในวันรุ่งขึ้น แกก็มองนาฬิกา ก็เห็นว่าตอนนี้สี่ทุ่มกว่าแล้ว นักเรียนบางเต็นท์ก็ยังพูดคุยกันอยู่ และพวกครูที่นำนักเรียนมานั้น บางคนก็ยังจับกลุ่มพูดคุยกันอยู่ แต่แกขอเข้ามาพักก่อน เพราะรู้สึกเหนื่อยๆ แต่ไม่รู้ว่าตัวเองหลับไปตอนไหน จนมารู้สึกตัวอีกทีในตอนที่มีคนเรียกชื่อแก เรียกอยู่หลายรอบ จนแกตื่นขึ้นมาแล้วมองหาคนที่เรียกแก แต่ทุกอย่างกลับเงียบสงบ และมีแต่เสียงของป่าและความมืด มองดูเวลาอีกทีก็ตีสองครึ่งแล้ว แกจึงคิดว่าสงสัยจะหูแว่วไปเอง จากนั้นแกก็นอนลงต่อ พอนอนไปได้สักพัก แกก็รู้สึกว่าตัวแกหนักๆและอึดอัดมาก พอลืมตาขึ้นมา แกบอกว่า แกพบคนแก่คนหนึ่ง ผมหงอกขาวเต็มหัว ใส่ชุดสีขาวทั้งตัว นั่งทับที่ตัวแกอยู่ แกก็พยายามดิ้นเพราะความตกใจ ดิ้นเท่าไหร่ก็เหมือนเสียแรงเปล่า แล้วคนแก่คนนั้น ก็หันมาจ้องหน้าของรุ่นพี่แล้วก็ยิ้มขึ้นมาเฉยๆ แต่เป็นรอยยิ้มที่เย็นเฉียบ และน่ากลัวไปถึงขั้วหัวใจเลย สักพักนั้น แกก็หลุดจากคนแก่คนนี้ได้แกลุกขึ้นนั่งทันที แล้วคนอื่นก็ยังพากันนอนหลับอยู่ แกมีอาการมึนๆงงๆนะครับกับเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้น ว่าตกลงแล้วมันเป็นเรื่องจริงหรือแกฝันไปเอง แกจึงหยิบพระในกระเป๋ามาห้อยที่คอแล้วก็ล้มตัวลงไปนอนต่อ จนถึงเช้า พอเช้ามานั้น ทุกอย่างก็รันไปตามกำหนดการ แต่ในระหว่างที่แกประจำฐานเพื่อให้นักเรียนที่เป็นลูกเสือนั้นเวียนฐานเข้ามาทำกิจกรรม ผ่านไปกลุ่มที่สองและสามก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะครับพอกลุ่มที่ห้าเดินมา แล้วมาหยุดอยู่ที่ฐานของแกนั้น แกบอกว่าอยู่ดีๆนั้นก็มีคนมายืนอยู่ด้านหลังกลุ่มที่ห้า เพราะฐานของแกนั้นอยู่ติดกับขอบป่าพอดี แกจึงเห็นคนแก่นั้นเดินมายืนอยู่ที่ขอบป่าแล้วสักพักนั้น คนแก่คนนี้ก็เดินเข้ามาใกล้ๆแล้วยืนมองอยู่เฉยๆแกจึงตะโกนถามออกไปว่า คุณตาครับเป็นผู้ปกครองหรือเปล่าครับ แต่คนแก่คนนั้นก็ยิ้มเฉยๆ รุ่นพี่ที่เป็นครูฝึกในฐาน ก็ถามแกขึ้นมาว่า พี่พี่พี่คุยกับใคร รุ่นพี่จึงตอบไปว่าเนี่ยคุณตาเป็นผู้ปกครองใครไหม มาหาลูกหลานหรือเปล่า รุ่นน้องก็ถามว่า ไหนพี่ผมไม่เห็นใครเลย แต่รุ่นพี่ก็ยังมองเห็นคนแก่คนนั้นยืนยิ้มให้อยู่ จึงบอกว่า นั่นไงแกยืนยิ้มอยู่ตรงนั้นไง พร้อมกับชี้นิ้วไปด้วย ทั้งรุ่นน้องที่เป็นครูฝึกและพวกลูกเสือกลุ่มนี้พากันหันไปดูก็ไม่พบใครเลย รุ่นพี่บอกว่าหันไปมองทางอื่นแล้วหันมา ก็ไม่เจอใครแล้วก็แปลกใจอยู่ แต่พอทำกิจกรรมไปได้สักแป๊บหนึ่งนั้น อยู่ดีๆนั้น นักเรียนคนหนึ่งก็ร้องไห้ขึ้นมาเฉยๆ พอไปถามก็ไม่พูดไม่จาเอาแต่ร้องไห้ จนต้องเรียกฝ่ายพยาบาลที่มาดูแลค่ายให้ช่วยมาดูหน่อย พอมาดูแล้วนั้นก็ไม่พบว่ามีอะไรผิดปกติเลย แต่ถามอะไรไปก็ไม่พูดไม่ตอบเอาแต่ร้องไห้ จนหัวหน้าครูฝึกคนหนึ่งที่มาจากโรงเรียนอื่นนั้น ได้เข้ามาดูอาการ จึงบอกว่าสงสัยโดนผีป่าทำ ครูฝึกคนนี้แกจึงให้นักเรียนเอาน้ำใส่ขันมาให้ แล้วแกก็สวดอะไรบางอย่าง แล้วเป่าใส่หัวของนักเรียน นักเรียนคนนี้ก็ร้องไห้หนักขึ้น ทุกคนตกใจกันมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นด้วย แล้วครูฝึกคนนี้นั้นก็เอาเหรียญพระบางอย่างออกมา แล้วเอามาวางบนหัวของนักเรียน แล้วสวดมนต์ไปด้วย สักพักหนึ่งนั้น นักเรียนคนนั้นก็หยุดร้องไห้ แต่เป็นอาการมึนๆงงๆว่าเกิดอะไรขึ้น ครูฝึกจึงหยิบเอาด้ายสีขาว มาผูกไว้ที่ข้อมือนักเรียนคนนั้น จากการพูดคุยสอบถามนั้น นักเรียนคนนั้นไม่รู้ตัวเลย และไม่รู้เรื่องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย เหมือนช่วงเวลาที่เกิดขึ้นนั้น นักเรียนคนนี้จะไม่มีความทรงจำอะไรเลย เหมือนตัวเองหลับไปเฉยๆ พอตื่นขึ้นมาก็เบลอๆและเห็นคนมาล้อม แล้วครูฝึกคนนี้ก็ให้พวกน้องๆไปเอาเหล้าขาวมาขวดหนึ่ง พอได้มาแล้วนั้น จึงพาทุกคนที่เป็นครูฝึกนั้น ไปที่ขอบป่า แล้วรินเหล้าขาวใส่แก้วเล็กๆแล้วเทลงบนพื้น พร้อมกับพูดอะไรงึมงำไปด้วย แล้วก็รินใส่แก้วเล็กๆตั้งเอาไว้ข้างๆขวดเหล้าขาว พอรุ่นพี่ไปสอบถามแกที่หลังนั้น แกจึงบอกว่า เวลาไปค่ายในป่าแล้วนั้น ส่วนมากที่แกไปมา ก็จะเจอแบบนี้บ้าง เป็นเพราะไม่ได้บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเอาไว้ แล้วนักเรียนก็ไปลบหลู่อะไรโดยที่อาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ได้ แต่รุ่นพี่บอกกับผมว่า ยังไม่เคยเจอเคสแบบนี้เลย ไปมาก็หลายค่ายแล้วก็ยังไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้ แกจึงพอจะเดาได้ว่า สงสัยแกจะจิตอ่อน เขาจึงได้มาบอกกล่าวผ่านแก แต่แกก็ไม่รู้เรื่อง สำหรับเหตุการณ์นี้ก็เพิ่งเกิดขึ้นได้ไม่นานนะครับ และรุ่นพี่ได้นำมาเล่าแชร์ประสบการณ์ให้ฟัง ผมจึงได้มีโอกาสนำเรื่องนี้ มาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าใหม่ๆ ที่จะนำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ